สวัสดีครับ ต่อกันตอนที่ 5 กันเราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันประกอบครับ มีลูกเล่นด้วย แล้วก็มาดูกันก่อน นะฟังก์ชันประกอบคืออะไรนะเรารู้จักวิธีการ สร้างฟังก์ชัน การคำนวณฟังก์ชันพื้นฐานนะแล้วก็เอาฟังก์ชันมารวมกันเพื่อสร้างเป็นฟังก์ชันใหม่ ที่เรา มองเสมือนว่าเป็นฟังก์ชันที่นะมี input แล้วก็ให้ output มาใส่ x เข้าไปได้ผลลัพธ์เป็น fx นะเรารู้ว่าถ้าเกิดเรา นะเอาฟังก์ชันมาสร้างเครื่องจักรใหม่ นะโดยที่เอา 2 อันมารวมกันนะมี f มี g เอา x ใส่เข้าไป แล้วผลลัพธ์มาบวกกันได้ นะก็จะสามารถสร้างฟังก์ชันใหม่ที่แทน ผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกกัน อันนี้ก็คือการสร้างฟังก์ชันใหม่แบบหนึ่ง แต่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่สำคัญสำคัญมากในการสร้างฟังก์ชันที่มีความซับซ้อนขึ้น ก็คือฟังก์ชันประกอบ และหลักการคือ เรามาดูอันนี้ก่อน สำหรับใครที่มีสไลด์อยู่สามารถกดที่คำว่า source ได้นะเพื่อกดไปที่ลิงก์ อันนี้คือเกมนะครับจะอยู่ใน stream ตอนนี้กำลัง วางแผนจะลง stream อยู่ แต่พวกนี้มันเป็นเกมที่เราให้เอาเครื่องจักร เนี่ยเอาเครื่องจักรเนี่ยเพื่อผลิตตัวอักษร ไอ้เครื่องจักรที่เห็นอันล่างสุดเนี่ย นะเป็นเครื่องจักรแบบพื้นฐานแรกสุดเลยนะผลิตได้แค่ตัว i เหมือนผลิตไม้มาแค่ได้แค่อันเดียว แต่ว่าอย่างข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเป้าหมายอยู่ นะเราต้องการสร้างคำว่า cat นะคำว่าแมว ทำไมจะสร้างยังไงแต่ถ้าเกิดเรามีแค่ ไม้แท่งเดียว มันก็สร้างไม่ได้ถูกไหม ดังนั้นเราก็ต้องเอาไม้ให้เนี่ยไปทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันแปลงร่างแปลงรูปไปเป็น ตัวอักษรที่เราต้องการ และซึ่ง มันก็จะมีเครื่องอื่นๆที่เราเห็นตรงนี้ นะคือไอ้เครื่องผลิตมีเครื่องเดียว แต่ว่าไอ้3เครื่องเนี้ย นะมันเอาไว้แปลงตัวอักษร อย่างเช่นเอาตัวสีเขียวก่อนนะตัวสีเขียวนี้ ก็จะเห็นว่ามันมีลูกศร เห็นมองยากหน่อยนะมีลูกศรคล้ายๆเป็นรูปวงกลม แล้วความหมายก็คือ เอาต้องเอาอันนี้สิเอาข้างบนก่อนนะสีฟ้าสีฟ้า สีเขียวอีกอันหนึ่งนะสีฟ้านี้ นะที่ข้างบนมีคล้ายๆรูปตัว E นะเข้ามาคือตัวเนี้ยนะเป็นเครื่องที่เอาตัวอักษรมา เอาของที่ใส่เข้ามานะให้ดัด ให้เป็นตัวอักษรโค้ง นะเอาของมาดัดให้มันโค้ง ซึ่งก็ตรงๆเลยนะมันคือการเอานะเปลี่ยนตัว I เป็นตัว C แต่ฉะนั้นการทำงานของนี้ก็คือเราเอาเครื่อง ล่างสุดเนี่ยนะเครื่องผลิตตัว I มานะผลิตตัว I มามันก็ส่งตัว I ไปตามสายพาน แล้วก็ค่อย ใส่เครื่อง ใช้คำว่าเครื่องม้วนแล้วกัน นะเหมือนทองม้วนเลย ถ้าเกิดใส่เสร็จปุ๊บ มันก็จะเอาของที่ได้มาเนี่ยม้วนให้เป็นตัวใหม่ ซึ่งในที่นี้คือเป็นตัว C ที่เราต้องการ ทีนี้ถามว่า นะ แต่ถ้าเกิดตามรูปที่เราเห็นเนี่ยมันคือการกระทำสองครั้งถูกไหม นะผลิตตัว I มาก่อน ก็เอา I ไปม้วนทำเป็นตัว C แต่ว่าถามว่า สมมติว่าจะมีคนอยากสร้างเครื่องหมายกันนะมีคนบอกทำไมต้องมาต้องทำสองรอบเนี่ยทำไมเราไม่เอาไอ้เครื่องสองเครื่องเนี่ย แล้วมารวมเป็นเครื่องเดียวไปเลย นะเอามารวมเป็นเครื่องเดียวไปเลย นะเครื่องที่ใส่ ของอะไรตัวอย่างมาแล้วให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตัว C เลย นะจะได้ใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวนะเอาไปทำอย่างอื่น แต่ว่าเรานั่งนึกดูสมมติว่า เรามีเครื่องนะพวกนี้อยู่เราจะสร้างไงให้เกิดเป็นเครื่อง C นะก็คือเราก็แค่อะไรเราแค่เอากล่องใหญ่ๆไปครอบ แค่นี้เลย นะเห็นไหมมันเขาแค่นี้เขาก็ไม่รู้แล้วว่าข้างในมีอะไรนะเอากล่องใหญ่ๆไปครอบ งั้นบอกว่าเอาคุณเอาทรัพยากรใส่เข้ามานะผลลัพธ์เอามาเป็นตัว C ตัวเดียว นะเราไม่เห็นข้างใน นั่นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้แหละนะครับคือสิ่งที่เราจะเรียกว่าฟังก์ชันประกอบนะคือเรามองไอ้เครื่องใหญ่ๆเนี่ยเป็นฟังก์ชันใหม่ นะเป็นฟังก์ชันใหม่เป็นเครื่องใหม่ ที่รับของมาแล้วก็ผลิตตัว C ออกมาเลย ทันที แต่ว่าไส้ในเนี่ยในการทำงานของมันเนี่ยมันเกิดจากการเอาเครื่องสองเครื่อง มาต่อกัน มันจะต่างจากที่เราเคยเห็นข้างบน นะข้างบนคือบอกว่าเอา output มาบวกกัน เอา output จากเครื่อง F กับเครื่อง G มารวมกัน แต่อันนี้บอกว่าเอา output จากเครื่อง G แล้วไปใส่ในเครื่อง F เอาจากอันแรกก่อนจากอันแรกคือนะเอา output มานะมารวมกัน เป็นของใหม่ นี่คือของเก่านะของที่เราบอกว่าจับการบวก แต่การประกอบก็คือนะเอา output จากเครื่องหนึ่ง นะไปใส่ไป feed นะในอีกเครื่องหนึ่ง นะเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ใหม่ออกมา ซึ่งอันนี้แหละก็คือนะการทำงานของฟังก์ชันประกอบ จะทำต่อเนื่อง อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับในการเกริ่นว่าฟังก์ชันประกอบมันคืออะไร ตัวอย่างสองคืออันนี้เอาเป็นตัวอย่างที่อาจจะพอเล็กๆง่ายๆแล้วกันที่เราก็อาจจะเจอบ่อยเช่นสมมติมี ราคาสินค้า เป็นภาษาอะไรเนี่ยสินค้า สินค้าคือ x บาท สมมติว่า มี แล้วเราบอกว่าโอเคของราคา x บาทนะทีนี้ถามว่า ซื้อ Shopee นะ7 เดือน 7หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่จริงๆไม่ควรจะพูดร้านซื้อออนไลน์ แล้วก็ร้านให้ส่วนลดมา สมมติโอ้โหลดเยอะมากเลยนะลด 50% แต่ว่าของราคาเท่าไหร่ก็ตามมาก็ลดเหลือแค่ 0.5 เท่า นะคือเอาราคา x เนี่ยไปใส่ฟังก์ชันเพื่อหา ส่วนลด ที่ร้านค้าให้มา ทีนี้นอกจากร้านค้าแล้วไอตัวแอปพลิเคชันเนี่ย นั่นก็บอกว่าเอ้ย เราเพิ่มคูปองส่วนลดให้คุณอีก นะเพิ่มให้อีก ในที่นี้คือบอกว่าไม่ ราคาที่ได้มาเท่าไหร่ก็ตามนะเอาลดให้เหลือ 90% เหลือแค่ 0.9 ของที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดนะนึกภาพว่าเราคิดตามเรามีราคา x บาทก่อน แล้วเราก็ต้องไปถามร้านค้าก่อนนะไปถามร้านค้าว่าเอ้ย เหลือกี่บาท แล้วร้านค้าก็จะตอบว่าอ๋อเหลือครึ่งหนึ่ง แต่ทีนี้เอ๊ะไอตัวแอปเนี่ยมันก็จะบอกว่าอ่ะเพิ่มมาอีกนะลดราคาอีก add on เข้าไป นะก็คืออะไรก็คือเอาเนี่ยไปคำนวณใหม่ อย่างนี้ถ้าเกิดเรารู้วิธีการนะคูณอัตราส่วนเทียบเปอร์เซ็นต์เราก็จะรู้ว่ามันคือการเอา หรือเอาตามฟังก์ชันก็ได้นะคือการเอาราคาที่ได้มาเนี่ยไปคูณกับ 0.9 ซึ่งในที่นี้ก็คือเอา 0.5x เนี่ยไปคูณ 0.9 อีกทีหนึ่ง ก็จะได้ราคาใหม่ขึ้นมา แล้วอย่างนี้ถามว่าทำไมเราต้องมานั่งทำสองครั้งตลอดเวลาถูกไหม ต้องมาคำนวณ แล้วก็คำนวณอีกทีหนึ่ง นะมันดูวุ่นวาย ฉะนั้นเราก็บอกว่าก็เขียนไปในแอปเลยสิว่าถ้าเกิดของสินค้าราคา x คุณจ่ายจริงเท่านี้จบนะไม่ต้องดูสองรอบให้มันงง นะถ้าเกิดเราสร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา สมมติฟังก์ชันชื่อว่า รวมแล้วกันฟังก์ชันชื่อรวม ราคารวมสุดท้ายแล้ว เราบอกว่าอะไรนั้นเราบอกว่าถ้าเกิดเรารู้วิธีการ นะคำนวณราคาสินค้าก็จะสามารถบอกได้ว่าอ๋อมันคือนี่ 0.9 คูณ 0.5 คือเหลือ 45% เหลือ 45% อันนี้ก็คือฟังก์ชัน เดียวนะที่บอกว่าใส่ราคามารู้ราคาตอนจบเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าถามว่าที่เราทำมาแล้วเราทำอะไรมา เราทำอะไรมา คือตอนแรกเราหาค่าเราหาอะไรก่อนนะราคาหลังจากลดร้านค้าก่อน นะแล้วก็เอาราคาที่ได้มาเนี่ยไป อะไรไปใส่ในวงเล็บของ G ฉะนั้นที่เราทำก็คือ แล้วเราเอา ราคาที่ได้จากร้านค้าเนี่ยมาลด มาหาต่อจากแอปว่าลดเหลือเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเขียนกลับไปให้เป็นรูปสัญลักษณ์ก็จะเป็นบอกว่า G วงเล็บเปิด fx วงเล็บปิดนะเพราะว่านี้คือเรานิยามไว้ให้ว่ามันเป็น f of x เป็นฟังก์ชัน ฉะนั้นก็เรียบร้อยนะครับในตัวอย่างนี้ในเรื่องของส่วนลดเนี่ยคือเราบอกว่า เราสร้างฟังก์ชันใหม่อันนี้แหละคือฟังก์ชันรวม สร้างฟังก์ชันใหม่ด้วยการ เขียนยังไงด้วยการเขียนในรูปแบบนี้ เอาฟังก์ชันไปหา output ก่อนนะหา fx ก่อนแล้วผลลัพธ์ที่ได้มาใส่ไปใน g เพียงเพื่อหาผลลัพธ์สุดท้าย นะซึ่งเราทราบว่ามันก็คือ 0.45 คูณ x นะซึ่งหาได้ทีเดียว อันนี้คือขาไป นะในขาไปว่าถ้าเกิดมีฟังก์ชันมาให้แล้ว เราสามารถนะสร้างฟังก์ชันใหม่อย่างไร ซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างกันแต่ว่าที่ยากกว่าก็คือขากลับ ขากลับก็คือบอกว่ามีฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยตอนจบแล้ว ถามว่ามันมาจากฟังก์ชันอะไร2อัน ซึ่งอันนี้เราจะไปทบทวนอีกครั้งตอนเราเริ่มเรียนอนุพันธ์ ของฟังก์ชันประกอบ แต่ในขั้นนี้เราทำขาไปก่อนนะคือให้ฟังก์ชันมาแล้วถามว่าคำนวณออกมาได้ไหมว่าผลลัพธ์คืออะไร มาแล้วก็มาดูกันนะนิยามฟังก์ชันประกอบ composite function นะเป็นวิธีการสร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง โดยที่เอาฟังก์ชันมาต่อ ถ้าเกิดมองเป็นเครื่องจักรคือเอาเครื่องจักรมาต่อกัน แต่ถ้าเกิดเอามองเป็นฟังก์ชันก็คือเอาผลลัพธ์อันหนึงเนี่ยมาใส่อีกอันหนึ่ง จะเห็นว่า เวลาเราเขียนตรงนี้เขียนเป็น fog นะ fog แต่ว่าข้างบนเป็น gof มันซึ่งก็แล้วแต่ นะเขาใช้มาเป็นอะไรก็แล้วแต่เราใส่ให้ถูกลำดับแล้วกัน นะอันนี้คือวิธีการเขียนย่อ นะเขียนย่อ fog เป็นชื่อฟังก์ชันใหม่นะเป็นชื่อฟังก์ชันใหม่ บางคนอาจจะอ่านเป็น fog นะเป็นอะไรนะหมอก หมอกจางๆและควัน แต่ว่าข้างหลังก็คือวิธีการคำนวณ นะวิธีว่าถ้าเกิดให้ฟังก์ชันสองอันนี้มาจะคำนวณ ฟังก์ชันประกอบอย่างไร มาแล้วก็มาดูตัวอย่างกันอ๋อก่อนดูตัวอย่างมีภาพอีกภาพหนึ่งนะอันนี้คือตัวอย่างของการสร้างฟังก์ชันประกอบในรูปแบบเซต ในรูปแบบเซต นะเรามองเป็นเครื่องจักรสองเครื่องนะมี F กับ G นะในอันนี้ F ก็คือจากอันซ้ายสุดนะ เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างเซตแรกกับถึงเซต2ส่วน G ก็คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างเซต2ไปเซต3แต่ทีนี้พอเอามารวมกันจะเห็นว่า ลำดับแปลกๆนะ แต่ต้องทำอย่างนี้นะมัน make sense ต้องทำอย่างนี้ ต้อง ถ้าเกิดเราเขียนเป็นรูปแผนภาพเนี่ย F จะอยู่ทางซ้ายจะอยู่ทางขวา แต่ว่าเวลาเขียนจริงมันจะเป็น GOF นะซึ่งเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดจำได้เวลาเราเขียนเนี่ยนิยามของเราคืออะไร นั่นคือเราหาอันนี้ก่อน เราหา fx ก่อน เราต้องหา fx ก่อน แล้วค่อยเอาผลลัพธ์ไปหา g อีกทีหนึ่ง นะซึ่งก็ตรงกับรูปข้างบนของเรานะเราเริ่มจาก f ก่อน แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไปหา g อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นเวลาสร้างเป็นฟังก์ชันประกอบมันก็จะเป็นนะ gof g จะขึ้นก่อน ทีนี้อ่ะไอเส้นใหม่นี้เกิด เราหาได้ยังไงนะว่าจากเส้นใหม่เนี่ยจาก A ข้ามไป C เนี่ยนะมายังไง อ่ะอย่างเช่นเริ่มจาก1ก่อน1ใน f1 คืออะไร นะถ้าเกิดเราใส่1เข้าไปในนี้ เครื่องจักรจะบอกว่าให้เราผลลัพธ์เป็นอะไร เป็น1 f1 เป็น1ฉะนั้นถ้าเกิดจะหา g ของ f1 มา g ของ f1 ความหมายก็คือนะเอาผลลัพธ์ที่ได้มา ตรงนี้นะไปหาต่อ ก็คือเป็นหา g ของ 1 นั่นเองนะเพราะ f1 คือ 1 g ของ 1 คืออะไรนะฟังก์ชัน g ถ้าเกิดใส่ 1 เข้าไป ผลลัพธ์เป็น 2 ฉันก็เลยได้ว่านี่ไงได้เส้นนี้มา ได้เส้นที่บอกว่าถ้าเกิดใส่1เข้าไปในฟังก์ชันใหม่เนี่ยผลลัพธ์ก็คือ2นะทีเดียวเลยเห็นไหมมันเหมือนกับการร่นเวลานะถ้าเกิดเรามองเป็นการทำงานเป็นเครื่อง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดให้2มา แล้วถามว่า f ของ2คืออะไร ถ้าเกิดใส่2เข้าไปในฟังก์ชันผลลัพธ์เป็นอะไรผลลัพธ์เป็น3ฉะนั้น g ของ f ของ2นะเอามาประกอบดู นะคือ g ของ3นี่แหละ แต่พอเราแทนค่า f 2เท่ากับ3 g ของ3 3ส่งไปไหน3ส่งไป1นะ3ส่งไป1ฉันก็เลยนี่ไงได้แหละนะว่าถ้าเกิดเราเริ่มจาก2เนี่ย นะใส่เข้าไป2รอบผลลัพธ์ตอนจบทีเดียวก็เป็น1เท่านี้นะดูประหยัดเวลาดี อ่ะเท่านี้ นะตัวอย่างในรูปของแบบเซตอันนี้คือรูปของฟังก์ชันนะที่อธิบายไว้ตอนแรก <coughs> นะเอาของใส่เข้ามาในกล่องใหญ่นี้ งั้นในกล่องใหญ่มันทำงานสองครั้งต่อเนื่องกัน นะแปลงกันแปลงแอปเปิลเป็นมะนาวแปลงมะนาวเป็นส้ม ไม่รู้มีความหมายว่าอะไร แต่ว่าภาพนี้เขาให้มาอย่างนี้ ช่างมันหรือว่านี้ <coughs> อันนี้เป็นมีมนะเป็นมีมมีฟังก์ชันมาให้มี f กับ g นะ f คือกระต่าย bunny กับ g คือคนที่เราก็รู้ว่าใคร นะ f o g ความหมายคืออะไรเราเอา g แล้วเราหา g ก่อนแล้วเอาไปใส่ใน f เราก็เลยได้รูปนี้ไงได้รูปคนอยู่ในกระต่าย คนอยู่ในกระต่าย นะแต่ว่ากับการถ้าเกิด gof นะถ้าเกิดเราเปลี่ยนลำดับ เอา f เข้าก่อนนั่นคือเราเอากระต่ายมาก่อน แล้วเอากระต่ายไปใส่ในคนในที่นี้คือเอากระต่ายไปคอสเพลย์เป็นคน ก็เลยได้เป็นรูปนี้ขึ้นมากระต่ายมีหนวด มาเริ่มคำนวณกันนะเรามีมไปหน่อยนะเริ่มคำนวณกัน มีฟังก์ชันมาให้2อันนะจงหาฟังก์ชันประกอบต่อไปนี้ ก่อนอื่นจะเห็นว่าเราจะเขียนอะไรก็ได้ไม่มีใครว่าเรา แต่จะเอา fog จะเขียน gof จะเขียน fof ก็ได้นะเอาตัวเองมาประกอบกัน เหมือนซื้อเครื่องมา2เครื่องแล้วเอามาวางต่อกัน หรือ GOG เอา G มาประกอบกันเองก็ได้ นะว่าแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละข้อกัน แล้วข้อ A นะ FOG เดี๋ยวใส่สีก่อนจะได้ดูง่ายนะให้ F เป็นสีเขียว G เป็นสีฟ้า FOG ในความหมายคืออะไร ในความหมายคือ F ใน F อยู่ข้างนอกอันนี้คือเขียนตามนิยามเลยนะข้างในคือ GX นิยามเขาอย่างนี้นิยามเขาให้มาอย่างนี้ ถามว่าในนี้เรารู้อะไรไหมเรารู้จัก gx ไหมรู้จัก นะโจทย์เขาให้ gx มา gx คือ x กำลังสอง ก็ได้เป็น f ของ x กำลังสอง ทีนี้อาจจำได้ไหมว่าถ้าเกิดโจทย์เขาถามว่า f ของ x กำลังสองคือเท่าไหร่ เราต้องหายังไง วิธีการหาถ้าเกิดจำได้ก็คือเราเปลี่ยนทุกอย่างในนี้ให้กลายเป็น x กำลังสอง จากนั้นก็จะเปลี่ยน ฝั่งขวามันมีอะไรมี x บวก1อยู่ก็คือเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น x กำลังสองและเปลี่ยนพจน์ x ให้เป็น x กำลังสอง ส่วนบวก1ก็ใส่ทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ต้องไปแก้มัน เรียบร้อยแล้ว นะได้1ข้อแล้ว ต่อไปข้อ b แล้วข้อ b คือ gof ของ x เช่นกันมันคือฟังก์ชันประกอบ ถ้าเกิดตามนิยามก็คือเขียน g เขียนเรียงลำดับซ้ายไปขวา แล้วก็ f อยู่ข้างใน f อยู่ข้างใน ก็ทำตามตรงๆเลย f คืออะไร fx คือโจทย์คือให้เป็น x บวก1เราก็ใส่ x บวก1ไว้เฉยๆ ตรงนี้ ทีนี้ก็ทำต่อนะถามว่า ถ้าเกิด gx คือ x กำลังสอง ถ้าเกิดโจทย์ให้เราหา g ของ x บวก1จะต้องทำยังไง คำตอบก็คือก็เอา x บวก1เนี่ยไปแทนค่าในฟังก์ชันทางขวา แล้วเปลี่ยน x ให้เป็น x บวก1ก็จะกลายเป็น เปลี่ยนนี้เป็น x กำลัง x บวก1ทั้งหมดกำลังสอง ได้ข้อแล้ว อย่างนี้หรือถ้าเกิดใครอยากกระจายกำลังสองก็ได้ มันก็จะกลายเป็น x กำลังสองหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นั่นก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ก็จะเห็นว่าอะไรจะเห็นว่า2อันนี้ไม่เท่ากัน หา fog ได้เป็น x กำลังสองบวก1หา gof ได้เป็น x กำลังสองบวก2 x บวก1แสดงว่าลำดับนะมีผลลำดับการทำก่อนหลังสำคัญ ต่อไปมาดูตัวอย่าง C กันตัวอย่าง C คือหา FOF FOF นะก็ไม่ต้องทำอะไรแฟนซีมากก็ดูก่อนนิยามบอกว่าอะไรนะถ้าเกิดเขาเขียนแบบนี้แสดงว่าอ๋อเขาให้เรา หาฟังก์ชันประกอบโดยที่ นะเอาฟังก์ชัน f ใส่ไปข้างใน นะก็ทำตามที่เขาสั่งมานะเขาบอกว่าอะไรข้างในคืออะไรข้างในคือ fx fx คือ x บวก1ก็ใส่ x บวก1ไว้ ทีนี้ถามต่อ ถ้าเกิด fx คือ x บวก1แล้ว f ของพจน์นี้ล่ะคือเท่าไหร่ f ของพจน์นี้คือเท่าไหร่ คำตอบก็คือ พจน์นี้แหละ แล้วก็บวก1บวก1 นะครับจากตรงนี้นะดูทางซ้าย นี่เราเปลี่ยน x เป็น x บวก1ก็คือเราเปลี่ยนตรงนี้นะแทนค่าด้วย x บวก1แล้วก็มีบวก1อีกทีจากฟังก์ชันที่เขาให้มาตอนแรก และฉะนั้นก็เลยกลายเป็น x บวก2เป็น x บวก2ได้แล้ว อะไรคือเลข6อ๋อ นี่คือตัวอย่างที่ 4 แล้วก็เหลือ d dog และ gog gog แล้วก็คือมี g ฟังก์ชัน g นะเอามาประกอบกันเอง เอาเครื่องจักร2นี้มาต่อกัน ก็จะเกิดอะไรขึ้น นิยามก็คือใส่ g แล้ววงเล็บเปิด gx วงเล็บปิด ซ้อนเข้าไป จะได้เป็นอะไรนะ gx คืออะไร gx คือ x กำลังสอง และ gx คือ x กำลังสอง นั้น ฉะนั้น g ของพจน์นี้คืออะไร และ g ของ x กำลังสองก็คือไอ้พจน์เนี้ย ทั้งหมดกำลังสอง และ gx คือ x กำลังสอง g ของก้อนนี้คือก้อนนี้ กำลังสอง ก้อนนี้นะซึ่ง เราก็ต้องนะถามต่อว่าเรารู้วิธีการหาฟังก์ชันยกกำลังไหมถ้าเกิดมันซ้อนกัน ในที่นี้หลักการคือเอา ถ้าเกิดมันยกกำลังซ้ำซ้อนกันก็ตรงนี้เอาเลขข้างบนนี้มาคูณกัน มันก็เป็น x กำลัง2คูณ2หรือก็คือ x กำลัง4นั่นเอง เท่านี้จบสั้นๆ กดไม่ไป วันนี้ก็จบแล้วเป็นตัวอย่างของที่8ต่อไปตัวอย่างที่9นะไปดูกันอีกทีหนึ่ง อย่างก็มีฟังก์ชันใหม่หน้าตาแปลกไปนิดนึง ทีนี้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็คือหาฟังก์ชันธรรมดานะ แต่ฝั่งขวามีอะไรแปลกขึ้นนิดนึง นะฝั่งขวาเนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่าฝั่งขวาเขาถามอะไร แล้วฝั่งขวาคือที่จริงมันเหมือนกับมีโจทย์2อันคือหาฟังก์ชันประกอบก่อน แล้วค่อย แทนค่า ก็คือเอาทางซ้ายเนี่ย นะหาฟังก์ชันประกอบก่อนแล้วค่อยแทนค่าว่าถ้า x เป็น4แล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะมาแล้วก็มาดูกันนะข้อ A เราทำอย่างที่เราเคยทำ นะให้เป็นสีเขียวกับฟ้าเหมือนเดิม หรือไม่เหมือน อันไหนเขียวในฟ้าดูถูกแล้วเหมือนเดิมเขียววางก่อน เพราะว่าถาดสีที่เขียนอยู่ข้างบน นั่นก็เขียวมาก่อนเหมือนกัน ใน fog ก็ใส่นิยามเลยนะก็คือ f อยู่ทางซ้ายก็อยู่ทางซ้ายไป แล้ว g อยู่ทางขวาก็เป็น พจน์ที่ใส่ไว้ในวงเล็บ นั่นก็จะได้เป็น f ของอะไร g คือ 2x บวก1ก็ใส่ 2x บวก1ลงไป 2x บวก1ลงไป ทีนี้ fx คือ square root x ฉะนั้น f ของ 2x บวก1ก็คือ square root ของ 2x บวก1 จบแค่นี้สั้นๆเลย นี่คือข้อ A ต่อไปข้อ B นะข้อ B โจทย์คืออันนี้คือทำต่อเนื่อง และหลังจากที่เราทราบแล้วว่าฟังก์ชันประกอบเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดแทนค่า 4 ลงไปในฟังก์ชันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดแทนค่า 4 ลงไปในฟังก์ชัน ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ก็ตรงๆเลย นะก็คือใช้ฟังก์ชันเดิมที่เราได้มาแล้วก็เปลี่ยน x เป็น 4และเหมือนการแทนค่าฟังก์ชันที่เราเรียนมาแล้ว นะเหมือนกัน ไอชื่อฟังก์ชันต่างกันเอง แต่ชื่อฟังก์ชันมันเปลี่ยนไปแต่หลักการแทนค่ายังเหมือนเดิม นะครับเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าแทนค่าในวงเล็บนี้เป็นอะไรก็เปลี่ยนทุกอย่างฝั่งขวาให้ตรงกัน2คูณ4ได้8 8บวก1ได้9หา root 9 root 9ก็คือ3นั่นเอง ได้คำตอบข้อ B แล้ว ต่อไปลองข้อ C แล้วข้อ C ให้หาสลับกันเป็น GOF แทน GOF เขียนตามนิยามก่อนนิยามบอกว่าให้เราเอาอะไรขึ้นก่อนเอา G ขึ้นก่อน แล้วก็ F อยู่ข้างในทีหลัง ทีนี้ G ของ <coughs> fx fx คืออะไร fx คือ square root x ก็ได้ผลนี้ออกมา แล้วก็สุดท้ายถามต่อนะถ้าเกิด gx คือ 2x บวก1ถ้าเกิดเราเปลี่ยนข้างในวงเล็บให้เป็น square root x ทางขวาจะกลายเป็นอะไร ขวาจะกลายเป็น2คูณ square root x แล้วก็บวก1อันนี้จบแล้ว ซึ่งก็จะต่างจากเช่นเดิมนะมันจะดูเหมือนคล้ายๆกันนิดนึงนะคล้ายๆกันแต่ว่า เวลาคำนวณอะไรจะต่างกันหมดเลย ไปข้อ D สุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นโจทย์ต่อเนื่องเช่นเดิมนะแทนค่าเป็น4ดูเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเหมือนกับข้อเก่าไหม คิดว่าเหมือนกับข้อ B boy ไหม แต่ไม่ควรจะเหมือนนะเพราะว่ามันคนละฟังก์ชันกัน ครับก็ทำเลย x แทนค่า x เป็น4ฉะนั้นก็คือเปลี่ยนทางขวาเนี่ย เป็น2คูณ square root 4บวก1ครับแล้วก็คูณเลขธรรมดานะ2คูณ root 4คูณ2 2คูณ2เป็น5เอ้ย2คูณ2เป็น4 4บวก1เป็น5ได้แล้วคำตอบสุดท้ายในข้อ D dog แบบนี้คือจบในเรื่องของฟังก์ชันประกอบเท่านี้นะครับแล้วไปดูกันต่อเนื่องว่าฟังก์ชันผกผันทำยังไงเอ่ย